นี่นะเลี้ยว
สวัสดีนะครับ FC เราก็
บุกบ้านแม่เพียว
บุกมาหา YouTube นะครับ
อยู่หรือเปล่า
ช่องนี้ใน FC ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ
แต่รถมอไซค์เพื่อนอยู่นะ
บุกมาหา YouTube ช่องนี้ใน FC ช่องไหนไม่รู้นะ ช่องนี้นี่แหละ
บอกว่าแม่เพียวชาแนล
บ้านแม่เพียวนี่
โอ้ย ถาม แม่อยู่อยู่บ้า โอ้ยท่านเด็กเห็นแล้ว มาแล้ว
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม โอ้โห ไม่เจอสนาน
บุกมาหาวันนี้นะ
ดีครับผม
กินข้าวอยู่เถียงนาน้อย
บอกกำลังกินข้าวอยู่บ่ไปกินต่อ เดี๋ยวผมไปดูเจ้ากินข้าวก็ได้
หาย
ไข่ดาว3 ฟอง
โอ้ นั่นแหละคือเมนูเด็ด
เดี๋ยวไปแดก
บอกอายอีกนั่นแก่แล้วจะแล้ว
เออ มีแล้วอีนะ
มาจะใส่หน่อยเด้อ
พอดีว่ามาจากกุสมานกันเลย โอ้
แวะมาจะใช้
แวะมาหาเจ้าเลย เพราะว่ามันก็ไม่เสียค่าน้ำมันเยอะนะ แวะใกล้ๆนี่
ใกล้ๆเนาะ
เออ แวะทางผ่านก็เลยแวะมา ตั้งใจมานั่นแหละ โอ้ บ้านเจ้าร่มรื่นดีเนาะ เนี่ยแม่เพียวนะพี่น้องแม่เพียว
เกี่ยวข้าวเมื่อวาน
โอ้ นี่เกี่ยวข้าวบ่
จ้าเพราะว่ามัน
ปาด
เกี่ยวมือมันเหลือแปลงเดียว
ข้าวมันแปลงนี้รู้สึกว่าเหมือนจะถูกลืมแล้วนี่
เหมือนแม่เพียวเลย
เออมันจะเป็นมันเป็นแบบกระเทินนะนี่ แปลงนี้ <laughs> โอ้ร่มรื่นดีเนาะน่าอยู่ด้วยนี่เด้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ร่มรื่นร่มรื่น
มากินข้าว
นั่งเปนี่ก็ได้
โอ้ยผมมานอนดูนี่สบายเลยนี่
มาเลยมาเลยมาเลย
นอนทุกวันนอนทุกวันเลย
โอ้
มาเลย
ผมถ้าเกิดไม่มีอะไรทำผมขอมานอนเล่นที่นี่นะ
มา ได้มาได้มาได้เลยมาเลยสวัสดีครับมาทานข้าว
โอ้ย มัน บรรยากาศมันได้มากเลยตรงนี้นะ
ที่แม่จะเจียวว่าระเบิดนี่เด้อ
เกียร์จะมาเด้อ
โอ้ยยา
เอ็ดกล้องมันก่อนเด้อ
เออไอ้กล้องถ่ายนะ
โอ้
เออเดี๋ยวเอ็ด
อันนี้ฮะอะไรนะเห็นยังนะ
ปิ้งอย่างหัน
ปิ้งนกปิ้งนก
ปิ้งนก ปาดโอ้ FC ปิ้งอยู่นี่เลยบ่
กินง่าย
ดูท่านผู้ชมปิ้งอยู่นี่เลยพี่น้อง
นี่เด้
เลย
ๆยิงหน้าเตาเลย
แบบบ่ต้องอันดังไฟเนาะ
ครับครับ
เอาไฟอยู่นี่เลยปิ้ง อันนี้ก็น่าจะเป็นเตาถ่านนะท่านผู้ชม
เตาถ่านเตาถ่าน
เตาถ่านเอาไว้ทำถ่านนะ
มีนะกำลังใกล้ติดเลยนี่
ขายหรือว่า
ไม่เอาไว้ใช้เอาไว้ใช้
จังไหน เอาไว้ใช้เนาะ
ครับผม
ไว้ใช้เองนี่แหละจะได้ไม่ต้องซื้อเขา
ไว้ใช้เอง
มัน คือนอนอยู่นี่แล้วมันบรรยากาศอันกลิ่นของเตาถ่านเนี่ยมันจะธรรมชาติได้พี่น้อง
กลางวันมันไม่เท่าไหร่หรอกกลางวันแต่กลางคืนก็ไม่ได้มา
เออ
แต่กลางวัน
โอ้
กลางคืนก็นอนโน่นเนาะ
นี่สระเลี้ยงปรุงเลี้ยงปลาก็ว่ากันไปดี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 บรรยากาศคัก โอ้มันร่มรื่นดีเนาะตรงนี้เนาะ
อาศัยว่าร่มไม้นี่แหละ
เออ มันใช้ได้เลยนะนี่
มันเย็นเนาะ กินง่ายๆ
โอ้ผมเลยเสียวมันล้มทับหัวเบิ้งพี่น้อง
กินง่ายๆ
ฮะ
ตายแล
มั้
ว
มันสิลมทับหัวเลยนี่
นบ่หล่นดอก
โอ้โหโอ้ย
บลมดอก
มันบ่หล่นดอกมันบ่หล่นดอก
โอ
อยู่มาตั้งนานแล้ว
เฮ้ย้เจ้าก็อย่าไปยุ่งของเพิ่น
ดู FC มันไม่หล่นดอก ตายแล้วโอ
เออแต่นายเจ้านี่มาก็ไปทำบ้านเพื่อนพังเพเนาะเจ้านี่ไม่อยู่
้ย
บ่เพิ่นจะเฮ็ดได้ไหมเพิ่นจะเฮ็ดได้ไหม
เฉยๆ
ตายแล
เออสงสัยเพิ่นอ้ยากมาเฮ็ดให้ใหม่แล้วนี่
ว
ครับ
โอ้ ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่เลยนี่
เป็นไม่เป็นไรจะเป็นหยัง
เออเพิ่นก็นอนตลอดเจ้าก็พูดเนาะ
เออเอา โอ้ตายแล้วอย่านั่งแรงแล้วน่ะ
นี่ก็เพิ่งตัดต้นคามนี่ลงนี่
เอาไม้ยูคามาเสริมหน่อยนี่ เออมันตัดยูคามาเสริมซะหน่อย
เจ้าละมาเลยเจ้า
ถูกแล้ว
สรรหา
เออนี่นะ FC ช่องโด่งดังนะท่านผู้ชม
ขอบคุณ
ดัง
ผู้ติดตามทนายเยอะ
ค่ะ
บุ
ฝาก FC ไปกดติดตาม
เอ
FC ก็เม้นมาเยอะอยู่นะเพิ่นก็ถามว่า
ชื่อช่องอะไร
คนติดตาม 175
เออ เพิ่นว่านะ
เอ้า
175
ยังไม่ขึ้นอีกบ่
บิน
FC แม่เพียวนะพี่น้อง
แม่เพียวชาแนลหรอวะ
แม่เพียวชาแนล
ค่ะแม่เพียวชาแนลนะคะ
เออฝากไปกดติดตามหน่อยตายแล้วพี่น้องเอ้ยผมนึกว่าถึงพันแล้ว
ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ยัง
โอ
เพิ่งเดือนก้ว่าๆแม่เหรอวะ
มาก็ได้ 100 กว่า
ร้อยกว่าคนบ่ตอนนี้ผู้ติดตามบ่เป็นยังเดียวอะ
จะไปเจิงเด้อเอาไปเด้อไปมึงเด้อเจิงเด้อเย็นไป
เจ้าเดาะเท่าละ
เด้อเย็นเอาไปไปดูตัวไหน
หิมแพ้บุยงวัดยันไหนหิ
อะไรล่ะไม่ต้องเจิงล่ะ
ไม่ต้องเจิงหิงภาษาอีนี่เจอกูเหนียวอยู่
ฮะ
เออนี่ FC จะไปหาซื้อน้ำเย็นให้ผมกินเฉยเลยไม่ต้องเชิญกินข้าวต่อเดี๋ยวผมจะถ่ายเจ้ากินข้าวตั้งกล้องมาเออ
เจ้าฮะ
จะไปใส่จะไหน
โอ้เห็นผมมาเนี่ยอิ่มเลยบอกเดี๋ยวนี้โอ้ตายแล้ว
กินน้ำไม่เกลือเนาะ
ไป
FC
เบิ่งฮะ
ช่วยบังดีกว่านะ
ท่านผู้ชม
ข้าเจ้าหน่อยเด้ เดี๋ยวเอชูจีน่ะ
ไปช่วย
ผมเที่ยงไหนโอ
โอ้
มันอ้อกลายเลย
พาไปหาหน่อไม้
อีแห้งอะมานั่งอาจีนนะ
หาก็หาภูมิเที่ยงนี่ภูมิบ่ายโมงนี่
ที่มีว่า
นี่นะ แม่เพียวชาแนลพี่น้องฝากไปกดติดตามหน่อย
ฮะ
ค่ะฝากด้วยค่ะช่องใหม่ค่ะ
นะ เพราะว่าเพื่อนรับรองถ้าไปติดตามนี่มีอะไรให้ดูเยอะเนาะ
บางเทื่อ ตอนบ่ายๆสิไปเบิ่งแหนงหน่อไม้สิไผ
ใครที่ชอบ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งให้
บ่ายๆจะเสียวแลดไปส่งท่าใด
ร้านให้เรา เอาเมื่ออยู่บะ
โอ้ เนาะ
เวลาหีกันเปิดเรื่อยๆไม่มีกันรถซ้ำละ
เพราะ
อ๋อแรงสัมพันธ์มันจะอยู่ทางพ้น
<laughs> ว่าเขาตัดไม้หลายนะตัดขายนะมานี่มันแหนงมันแตก
เออ มันมีสถานที่ที่จะไปหาหน่อไม้อยู่เอา
มีเยอะคุณข้างล่างคุณตรงที่เราจะไปขุดบัวกันนู่น
มันไม่ได้หรอก
เออ
บ่มีบ่บัวฮะ
คนมันลงไปหลายแล้ว
เออ
บวมก็ต้องย่างไปไอ้ฝั่งไอ้ลุงดาวทางไอ้นกพุ้น
นี่นะท่านผู้ชมโอ้บรรยากาศดีดีดี ร่มรื่นมากเลย
เจ้าตาเรามาเกี่ยวอีกทีแต่เรามาอนรถเรียน
ให้แกดตาบลูก
อ๋อ
นี่อุปกรณ์ไล่นก นี่แต่ว่ามันไม่ได้ไล่แล้วนะ FC นกมัน หมดแล้วเนาะข้าวเออ
นกไล่คน นกไล่คนส่วนมากนะ
ส่วนมาก
นี่ท่านผู้ชม
ไล่คนน่ะมากันนอน
นี่ก็หาอยู่หากินอยู่บ้านเราก็สบายนะพี่น้อง
ก็สบายแล้วบ้านเรา
เออ
บ่ได้ใส่เกลือซ้ำนี่
สวัสดีค่ะช่องแม่เพียวชาแนลค่ะ
นี่นะแม่เพียวนะพี่น้องไปกดติดตามให้หน่อยนะให้ได้
เออให้ได้ 1,000 จะได้
ค่ะฝากด้วย
พัน sub หน่อย
1,000 กด
ค่ะ จะได้
เพราะว่า
ในโพธิ
จะได้ไปด้วยกันนั่นแหละ
ผมคิดว่าถ้าไปกดติดตามไม่ผิดหวังนะ FC
หน้าเห็ดแล้วก็ไปหา เลาะเห็ดเลาะอะไรนะ
แม่นแม่น
หนูก็นึกก็ได้ครบ 1,000 แล้ว
ยัง
โอ้
ปีตัวแล้ว น่าจะเป็นปีนู่นแหละ
ก็ไม่ได้เร็ว
ปีหรอก ไม่ปีหรอก
คันได้เร็ว
เดี๋ยวก็ได้แล้ว
ภาวนากะให้ปีใหม่ให้ได้อะ ให้ได้ของขวัญปีใหม่ด้วย
เพิ่นถึงขั้นภาวนาปีใหม่อีกตั้ง 6 เดือน โอ้ย พูดซะน่าสงสารเนาะ FC
ถ้าถึงปีใหม่แล้วมีผู้ติดตาม 1,000 นี่ คงจะเป็นของขวัญเลยเนาะ
ใช่ ของขวัญ
เออ ของขวัญปีใหม่นะ FC
FC ก็ไปกดติดตามให้เพื่อนด้วยเด้อ เพื่อนพูดซะน่าสงสารอีก 6 เดือนแล้วนะ
นี่ <laughs> เออ บุกมาหาช่องนี้นะท่านผู้ชม โอ้ ท่านนอนอยู่ตรงนี้ก็ต้องแบบระวังระวังนิดนึงนะ FC ดูท่าทางไม่ค่อยปลอดภัย
โอ้ย มันไม่เป็นอะไร
<laughs> ตายแล้ว
อันนี้ก็โยหลายปีแล้วเนาะพี่เนาะ
เออ
โอ้ 5 6
5 ปี 6 ปี
อ๋อ 5 ปี 6 ปี มันคงจะไม่พังวันนี้หรอกเนาะ
เออ มันไม่พังวันนี้
เออ
เจ้าก็ได้
ได้แล้ว
จะพังวันที่ค่อยนอน
ขนาด เออ ล้มคุกคามลงมันก็ยังบ่เป็นนะ
<laughs>
เอาล้มคุกคาม
เออ อ่ะ คงไม่พังวันนี้หรอก ดูท่าทางแล้ว
อ่ะพี่
เออ อ่ะ
ทางโน้น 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 ทางโน้นยืนทางโน้น
เออ เออ เอา <laughs> นี่นะ
ยืนทางโน้น
เออ เอา ผู้กำกับ
งงนะ
เยืองให้เห็น
เออ เห็นหรือยัง
เจ้าก็ยัง
ฝากไปกดติดตามนะ ช่องแม่เพียวนะพี่น้อง เป็นจังไดคืออยากเฮ็ดยูทูบเดี๋ยวนี้
อยากเฮ็ดตั้งนานแล้วบ่
พี่ไปกดอะไรพี่นะ ไปกดอะไรนะ
หมดแล้วก็กด
มันยังนับอยู่บ่เวลา
มาดู มาดู เพราะหนูไม่ได้ปิดนะตะกี้เนี่ย
ไม่ได้ปิดเนาะ
มาดูมานี่
<laughs>